มาครับ เอ็ม สองสี่เก้าเก้า แล้วก็โอ้โห หนึ่งพัน ดูสิจะเล่นเป็นอะไร หมาขวาแน่เลยเนี่ยโค้งโอ้โหหมาขวาชัดเจน หมาขวาแล้วจ้ะ หมาขวากระบองคู่อ่ะเฮ้ยเราเล่นสูตรไม่ได้วะท่านผู้ชม เขาเล่นเป็นกระบองคู่ นะเอาหุ่นขึ้นไป กินนะผม กินเข้าไป เอาแทงม้าดิครับงี้รออะไรล่ะ มาผม โอ้กินสองชิ้นนะ กินครับเราก็กินสองเหมือนกัน กินนะผม เฮ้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  แล้วไงล่ะจ๊ะ พี่จะกินเรือนนะจ๊ะแล้วน้องขุนจะทำไง เสียบแม่งเลยโคนดื้อนัก เสียบโคนโอ้ให้เสียบโคนไว้อะเสียบโคนให้เขากินม้าไปนะครับ เออให้เขากินม้าไปอ่ะแล้วเรากินตัวนี้ วุ่นวายละมึง ไปครับ <laughs> จะกินสองเหรอกินไม่ได้หรอกพี่หงายแล้ว พี่หงายแล้วพี่เล่นแล้วพี่เอาจริง เสร็จ <laughs> ไปครับ ไปครับ มาครับ ดันเข้าไป เร็วโคน เร็วโคนขาสั้นต้องรีบเดิน ดานับ มาเร็วครับรีบ อ่ะเม็ดขึ้นอีกตัวเอาละเล่นสูตรได้เว้ยขุนวางใน ขุนวางในเราเล่นสูตรได้ครับอ่ะลอยเบี้ยวิชาลอยเบี้ย ตึงโอ้ยไม่สนใจเว้ย ไม่สนใจเหรอจ๊ะขยับนิดนึงครับขยับนิดนึง ยังไงเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้หรอก กินครับกินครับ